และเขาก็จะเปิดเผยตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาชอบกูแบบที่กูคิดจริงๆเพราะยังไง กูก็ไม่มีทางปล่อยให้เขาหนีไปไหนแน่นอน
คือ ฟาแค่จะเอาเอกสารมาให้ผอเช็คเฉยๆอะค่ะ แต่เดี๋ยวมาใหม่ก็ได้นะคะ
กูไม่มีอะไรจะมั่นใจไปมากกว่านี้ละ
เออ
มึงทำอะไร
กูอยากรู้ ว่ามึงเป็นคนไร้หัวใจจริงไหม
ขอโทษที่ขัดจังหวะค่ะเดี๋ยวฟามาใหม่ดีกว่าค่ะ ขอโทษค่ะ
เรื่องของมึงกับพรีมเนี่ย กูไม่รู้ว่ายังไงนะแต่เรื่องระหว่างกูกับมึงเนี่ย เลขากูคิดไปไกลแล้ว